ไปถึงหม้อแล้วแล้ว
ทุกคนด้วยทุกคนอันนี้คือกลางคืนเนาะ
เมื่อกี้เป็นไรแล้วนะ
เป็นไรแล้วใส่โยนในใส่กินแต่เหล้าแต่นั่นจังว่าอาละวาดต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเลย
ดูสิ
ว่าเวลามันอาละวาดเที่ยวยิงปืนยิงร้อยนี่แหละต่อยก็ไม่แจ้งตำรวจมาจับโอ้นะ
ติดคุกสิบปีห้าปีแล้วมีครอบครองเทื่อนะ
ยิงมันว่ากันตู้จกตู้กับข้าว คลุงหมดแล้ว
นี่ค่ะนี่ทุกคน เราจะรีวิวนะ
ติดคุกหลายปีแล้ว
ว่าไอ้ช่วยต้อง
เบียร์ห้าเบียร์
นี่ชุด
ตาย
ว่าได้ห้าพันผัดกันเป็นเละ
ที่ได้ฟรีฟรี คนสายฟรีนี่คือเราต้องสุ่มเนาะ ได้ตัวละครนี้ก็สุ่มฟรีเดือนมกรา เดือนมกราอันนี้สุ่มฟรีตั้ง
ไม่กับอยากจะไปกินจังว่า กินกับพ่อกับไม้ว่า
ถึงเลเวลห้า เลเวลสามอันนี้กระเป๋าแจกฟรี
ว่าคนละคืนก็มึงแกคนมามันว่ามันนานมันไม่ได้
เดือนมกราเหมือนกันอันนี้แจกฟรีเหมือนกัน
ใจไม่ได้
เดือนกุมภาเกือบ
ได้เดือนสามร้อย
ผ่านมาละ
ว่ามึงพาไปซื้อข้าวสารตลาดแล้วข้าววันนี้ก็ไม่มีข้าว
นี่อันนี้มันแจกฟรีทุกคน เราได้ตัวละครอันไหนมันก็จะได้
เออเดือนสามร้อยมันห่วงแต่ซื้อนมมาเล็กนั่นกินเล็กนั่นเยอะแล้วต้องกินเนี่ยนมมา
รูปภาพแบบนี้นี่เป็นพระเอก
ให้กินข้าวกินร้อยไป
นี่ทุกคน
นมมันมางั้นให้กินนมแพงแล้ว ว่าแล้วใจมันก็โทรบอยเบ้ก็ใจเบ้ให้ร้อยยุ่งจังหวาน
อืม
ให้เบ้ไอเบ้ให้ร้อยยุ่งจังหวานโอนไปให้ร้อย
อืม หยาบนัด
สุ่มเล่นกันนะทุกคน
มีไม้ก็ไปที่ได้โอนให้มามาที่พันสองพันนะ
อืม
ระวังนี่ไม้ไม่รู้อย่างนั้น มีจ้างกันนี่มันเริ่มการนะ วันก่อนวัน
ลำบากกันหมดเลยช่วงนี้โควิดนะ
วันก่อนที่มันมาเน้นมาให้ถึงมันไม่ได้ทำการเลยมันโอนให้ทั้งสองยกสามยกอะ
เดี๋ยวสุ่มเล่นตาสุดท้ายนะทุกคน เพราะว่าตาอื่นเดี๋ยวเราทำคลิปต่อต่ออันนี้เราทำคลิป
มันโอนให้ทีพันหนึ่งพันพันพันเปเลย
ทีละช่องเดี๋ยวเราค่อยอันนี้
อ่า ไม่อะ
อันนี้น่าจะ เล่นสัก
ลำบากกันเลยช่วงนี้โควิด
หนึ่ง อันนี้สักสองตานี้ลืมเปลี่ยนชุดนะทุกคน
นี่มันมันโอนให้แต่แม่มันแต่ยิ้มมาแล้วอ่ะ เออ เมย์ชัดอ่ะมาปลาโผมันก็ได้ ไอ้ชัดมันมีคนเลี้ยงนะ ปลาโผมันในแบบนี้ถ้ามันตามันน่ารักมากแต่ว่าเรามาแต่เกมไอ้เกล
ทุกคนมันเป็นปืนกลนะทุกคนมัน มันยากจริงนะคุณดู
เคยเลี้ยงมันมาแต่ว่า
ดูมัน มันมีปืนกลมันไม่ได้คน
ไอ้นี่มัน
เราทำอะไรไม่ได้เลยคน
ว่าอย่าเอาไปเลี้ยงอย่าเอาไปเลี้ยงเอ้าก็เขาก็จริงว่าเขาก็
คนมันมีฝั่งนู้นเรามีปืนเอ็มสิบแปด มันสู้กับตัวนั้นไม่ได้ทุกคนดู
ถึงก็กันได้เดือนเกิดถึงมันพาไปเที่ยว
มีศัตรูมาแล้วหนึ่งคนนี่
ถึงเดือนเอาไปแล้ว
เออ
อืมตามในขนาดนั้น
แต่เด็กนั่นหลายปีแล้วนี่นะเข้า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 เรียนนั่นเนี่ย มันรู้จักทุกอย่างแล้วเนี่ยมัน วันนี้
เดี๋ยวเด็กไม่ต้องเรียนอะไปเร็วเลย
เออเอาไปหาไปเลยมันน้อยมันไม่ อันนี้ลูกก็ต้องทราบไปกูแล้ว เอามาจนว่าก็ไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ใช่แหละ แม่มันไม่จะเอาเร็ว
เอาไปตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อ้าวแม่มันว่ามันไม่มีอยู่แล้วอ่ะ
มันไม่มีความสัมพันธ์เรื่องไงคือเอาเอาเด็กไปตั้งแต่เด็กเลย
เอามันก็ตายนู้น มันบ่าอยู่แค่นี้ก็น่ามันร้องไห้แต่คนแก่โน่แต่เออเลย
ถ้าเราเกิดมาเราเห็นหน้าใครเราก็คิดเป็นแม่นะทุก
เห็นก็บี้เอาเอาลูกไอ้ไม้มาเลี้ยงได้ยากเลย เห็นก็บี้เอาเอาลูกไอ้ไม้เอาลูกไอ้ไม้มาเลี้ยงเลย กลัวเขาผูเขาหวาม นั่นแน่จึงเอาลูกไอ้เบ้ไป คือเขานินทากลัวเขาพูดมั้ย นี่เนี่ยก็บี้เอาไอ้ไอ้ไอ้ชัดมาเลี้ยงเลยคนเดียวเลยตัวคนเดียวเลย
เอาไอ้ชัดมันก็ต้องเลี้ยงคือเจอก็ต้องเลี้ยง
นั่นแหละหนักใจได้คิดแบบนั้นเลยเฮ้ยมันก็บี้เอาเอาล้านมาเลี้ยงได้คนเดียว เลี้ยงตัวคนเดียวเป็นผู้ชายด้วยไงเลี้ยงได้ไง
อืม
ตัวเองยากเลย
นั่นนี่มันว่าถ้ามาอยู่แค่นี้มันก็พอได้ให้เจอแกช่วยเลี้ยงช่วยอะไรให้เกี่ยวแล้ว
นั่นแน่
อืม
เนี่ยมาก
คิดนั่นแน่นะใครคิดแบบนั้นแหละ
หนึ่งคนนี้ยิงเรานะ
คิดว่าก็บี้เลี้ยงได้เลยอยากพี่น้องก็บี้เดี๋ยวว่านะใครแบบนั้นแหละ กลัวเขาพูดเขาเขานินทาเลย
ปืนไหนดีทุกคนปืนนี้เนาะ
นั่นนะ
เอ็ม พี ห้า นี่ก็ปืนนี้
เนี่ยน้องก็เหมือนกันแหละดีใจใกล้ไม่รักษาเลย
ทุกคน
ไอ้เฉย
มาดูนะมาดูชื่อเขา
รับรัก
คนอีสานก็กินเหล้าแข้ง
รับรักในวัดชนหมดแล้ว
อืม
เขากินเหล้าแข้งคนอีสานนะ กินเหล้าข้าวเหล้าเทือนเนี่ย
ทุก
มันว่าไม่
สาโทเลย
คนดูเนาะ
จับ จับไว้คนกินนั้น
ลำบอกมาก
<laughs> ไม่กินมันว่าหมอก่อนนะเพิ่งกินหมอต้นก็ลงอะไรจู้นี่ไงดี อย่าได้อะไรกันนะมันโกนั้น
ก็เล่นไม่ระบอ แต่ตอนถ่ายคลิปไปทุกคน
สาโท อะไรเหล้าเทือนอะไรเยอะแยะเลยอีสานนะกินกินเป็นบ้าเลย
กินตั้งแต่ไหนมาได้ตังค์เลยเขาให้ตั้งแต่ไรก็ไม่รู้
เขากินกันเทือนเลยก่อนแถวนู้นฮะ
ตัวไอ้เจ๋ยยังไงกินอยู่ ก็แม่ขอ จะประกาศเยอะๆว่าบ้านที่มาอยู่ใต้กันนะ ไอ้เจ๋ย
เนี่ย ช่วยยิงได้ไหมทุกคน ช่วยยิงหนึ่งคนอะ
ไปอยู่ปีโน่น
สู้ๆนะ
ถึงตายแล้ว
นี่ถ่ายคลิป
แม่เด้งให้อดมั่ง
ถ่ายคลิปลงลง
ไม่อด
YouTube
ไม่อดตายกัน
ทุกคน
คนกินเหล้าไม่เกี่ยว
ปล่อยแม่อยู่
ว่าอยู่โก้คนไม่ต่างกัน
มีคนที่เก่งเนาะ ถ่ายคลิปลงยูทูบสักหน่อย
กินได้กินไปก็ ไม่กินอะไร
มีช่องตัวเองละจะไม่ทำ
กินเอาเถอะ
ไม่ลง ตอนนี้ไม่ค่อยได้ลง
ให้กินได้คือกินทำกินเองบัวเอาไม่ไม่ต้องอยากรู้
เหนื่อย เอ้ยเด้อ
กินเองก็พอเถอะ
เอ้ยสู้ๆ
ไม่เราตัวเองตัวเองมันตัวเองมีลูกให้เขาไม่ได้ไงจึงเอาไอ้เอาไอ้นี่ไปไง เมื่อเราไปเป็นลูกเข้าไง
นั่นเนี่ยมายายจำลง
ให้เขาเอ็น ให้เขาเอ็น
มายายทะเบียนรัฐว่าของนั่นนะมายายวันก่อนแกมา มายายทะเบียนรัฐเด็กนั่นแหละปอย
อืม น่าจะลงคลิป
นั่นไง
เออ
ให้เขาเอ็นดูไง
ติดอันนี้ลงคลิปไม่รู้น่าจะ
ว่าตัวเองมีมีลูกให้มีลูกให้เขาไม่ได้ไงให้เขาเอ็นดูไง
อันเสียงว่า
ถ้าไลฟ์สดน่าจะไลฟ์สดตอนไหนก็ไม่แน่
<coughs> เสียงว่านั่นไอ้เฉยเอาปวดลืมเฉยตีนรักหาหม้อแล้ว เด็กนั่นนะ
ให้เขาเอ็นดูไงเรามีลูกให้เขาไม่ได้ไง
ทุกคนขอโทษด้วย
Double kill.
ฮ่าทุกคน น่านะ จะเล่นตาสุดท้ายนะทุกคน เพราะว่า ไม่ได้แต่งตัวทุกคนนี่ นี่คนนี้เขาเก่งนะทุกคนดู ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เฮ้ยอย่าตายมันนักหนาว มีกันไม่มีการอยู่การงานมันก็
นี่แค่อยู่ระดับไหนทุกคนดู เราไม่ได้อยู่ระดับหนึ่งเราอยู่ระดับสาม
งานอย่างมันก็งานนั่น
เนาะ นี่ก็ ทำต่อ นี่เราอยู่ระดับสามนี่นี่ คนกดไลค์หนึ่งคนให้เราทุกคน อุ้ย แล้วเราแต่งตัวทุกคน แต่งตัวจากผมก่อน ผมสวยไหมทุกคน สวยไหม นี่ไม่สกินปืนสวยโอ้โหผมไม่ผมยังสวยทุกคน
วันนี้นั่นกิน นมมันมันเปล่ามันจองหากินทั้งวันเลย
หนักใจนะ
เออ น้ำร้อนนี่นะมันจะต้มไว้เต็มติ๊กนะติ๊กนะเตี้ยเลยอัน มันใช้จนเต็มแม่หลีพอใช้เต็มถึงน้ำมันร้อนนานมันไม่ได้เลย ใช่คาดเลย นั่นนะ
ไม้ไม่ใช่ร้อนร้อนมันมันไม้มันร้อนเกินไง
นี่ลืมปิดไมค์นะ
น้ำมันร้อนจนฮอกกันหลีแม่ฝ่าว่าก็มันมีกะเกอยู่แล้วมันมีคอดอยู่แล้วแกใส่กลางหลังนั้น
นั่นแหละมันไม้มันเสียไงมันช็อตไง
น้ำฮอกไส้มันมันนั่นเลยไปไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้มันใจกูได้เอาของมันเอามาจ่ายกูไม่จ่ายนะกูไม่ต้มก็
ทุกคน นั่นไงหนึ่งคน
ตัวเดโม ตัวมัน ของกูต้มตีติ๊กเดียวกินแต่แก้วเดียว เอามาจ่าย
ทุกคนเราแพ้แล้วนะ
หม้อข้าวกันยังไง
เราแพ้แน่นอนเลย
ชอด มันร้อนจนละลายเยี่ยนไปเลยที่ตั้งแป้นนั้นมันชอดพลัดไปนางแย่อยู่มั้ย แต่มันไปบ้านทางน้า ต้องเอาหม้อใส่หม้อลงมาจ่ายแล้ว มันคือกันนะไม่ได้มันของไว้บางตัว เอามือครอบมีขี้กันแล้ว
ตอนตอนเราท้ายเราก็จะมีเวลาว่างถือนะทุกคนดูดีวงจะบีบนะ น่ารักมากอันนี้
ทวดไว้นั่นมันที่แกมันต้มน้ำร้อนร้อนใส่กันยุบไปเลย ก็กระติกใส่น้ำนะ กลางคืนนอนตอนนี้มันชงไว้ทั้งขวดสองขวดเด็กก็มันกินข้าวแล้วชงเท่านั้นเป็นบ้าแล้ว ชงไว้ทั้งสองขวดสามขวดโอ้ตั้งเอาไว้ ขี้เดี๋ยวพาไปขี้ในห้องน้ำอ่ะขี้ไม่วิ่งขี้หน้าบ้าน
อืม ที่บ้านเขาที่ตรงนั้นเนี่ย
เออ ขี้แล้วก็กูสัตว์เลยนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ อืมมีอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล มีสองคนเลย เราข้างหลังด้วยนะ นี่ไม่เป็นไรไม่ต้องมาชุบเดี๋ยวแพ้ เห็นไหมบอกแล้วอย่ามาชุบเดี๋ยวแพ้
มันหม้อเกโน่จังหวะหม้อเกโน่บอกว่าข้อลางง่ายสักสองเดือนก่อน
อืมทุกคนดูนะ
หลังไว้หลังเพ่นะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกดทีหลัง
เออ มัน ว่าที่กลับมานี่ไม่ต้องล้างได้ไหมหรือว่ามันล้างอยู่แก่บ้าน
นี่ทุกคนดู เนี่ย คนสุดท้าย
แต่หม้อบอกว่า เข้ากับเข้าเวลาสักสองเดือนใช่ไหมอ่ะ
ทำคลิปที่เขาไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวไม่ยากมาก
ให้เพ่มันดีขึ้นไง
ให้เอออย่างแพ้แก่ต้นอย่างเยอะเลยว่า
ทำคลิปแบบคลิปก่อนแล้วค่อยลงเนาะ
นั่น
มาอยู่นี่เก๋ก็ทำอะไรไม่ได้มาลำบากกว่านี้
ภาพมันเบลอ
แต่ตอนแรกได้ไม่พาแพ้กันก็พอลุกก็ลั่นมันก็กดตะกายเป๊ะ
ไม่ลำบากเอาแล้ว
อืม มาไกลบี้หลังเป๊ะ อ่านั้นไปหลังเป๊ะนะไปไกลไอ้หก บันโรยบันโรย พอวันลั่งมาต้องไป
นี่สู้ๆนะทุกคน
วันลั่งไปก็ไปเอาไปเบ
ใครไม่รู้ซองกี่อันอะ
พอลางแป้ชอดก็มาตรงไงก็มาตรงกับรถเก๋งนะนี่ก็เอารถเก๋งไปชอดวันสุดท้าย
ต้องมีคนเล็งปืนด้วย เฮ้ยเรามีไปสู้ไหม
รู้เล็ดมันไอ้เบอะไรนั่นไหมไอ้บี้ก็มาเอาจะเนี่ยไปโน่นแล้วเอาไปเอาเอาไปภูเก็ตแล้วเอาไปให้เบเลย เออ ป้าไปให้แม่มันเลย ไปนอนโน่คืนนึงว่างมา พอมาถึงเดี๋ยวใจก็ถูกไปหาเขา ถูกไปหาเขาก็หวานนั่นเลยก็ช่องตังมาให้ไอ้บี้ไปต้องเลยวันใจนั่นแหละ
ต้องให้ใครอ่ะ
แล้วเขา
เฮ้ยทุกคนขอโทษเมื่อกี้มันยิงไม่ติดอ่ะ
โพแม่ก็ไปช่วยด้วย ส่งตังมาให้มันมันได้กลับบ้าน
ไม่เป็นไรคนนี้
อืม
นั่น
เนี่ย
ก็ต้องมาให้เขาก็ดีอันดีไม่ใช่ก็ไม่ดี พ่อแม่เขาดีทุกคนแน่พวกมันคนเดียวบ่ป่านี่ ตอนนี้ตั้งแต่ว่ามันมานี่ข้าวแล้วมันกลับไปยุ่นนี่เลยไอ้ช่วยลาวัดป่า เลย ไอ้วี่ดังเพ
อาจจะไล่ตรงวันที่มันไล่ได้ทุกคน
ก็จะพาไปตอนสิบเจ็ดคืนนึง
ถ้าไล่ไม่ได้ก็ไม่ไล่ ไลฟ์สด
ว่างนึงกลับมา กลับมาเดี๋ยวใจเนี่ยเดี๋ยวว่าตีสามได้โทรไปหารถ
มันยากนะไลฟ์สด
ให้กลับเออ
เออตัวรถนะตัว
ไลฟ์สดก็ยากนะ
ตารถแกกกร้อย
ใครไปส่งเราอะ
ไลฟ์สดยากเนาะ
ไอ้บี้เนี่ยเปล่า ไอ้บี้เนี่ยป่าไปจ้องแล้ว
อ้า
ตีสามเนี่ยนะ
เรายิงหัว
เออ ไอ้บี้ต่างเพเลย น่าสงสารเนี่ยกันเลย
ลองคนใส่เสื้อสีชมพูนะเขาเก่ง
First blood. Double kill.
ใครก็ได้ช่วยหน่อย ขอบคุณ
นั่นขึ้นนกพูดโรงไงน้ำมันคืนเนี่ย
Triple kill.
เก็บแล้วเออ
ครับผม เดี๋ยวเล่นแต่
ยิบได้นายล้างนะถ้าเกิด มึงยังไม่โดนทีนะตั้งแต่ผมหมายถึงนะเดี๋ยวกูเอาไป แรงกว่าแล้วแหละกับกูอะ
เที่ยวฟ้า
พอเจ้ามึงปลาทำการทั้งวันเลยนะลีนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ล่างนั่นแหละ เอามันเล่นตัวแทบทั้งวันนะคืนนี้ก็มันเล่นทั้งตอนคืนเลยว่ะ ตอนเช้าต้องให้มันทำการเนี่ยตอนมันได้มาเล่นตัวแทบแล้ว เข้าใจไหมอ่ะ ไปเสื้อแขนยาวปกหมวกก้าวโกขายาวยังใส่ไป
ไม่ สแกนสั้นปะ คือดำ ไม่ต้องพกหมวกสีฟ้าไม่เอา
ร้านนี้มันเยอะไอ้บี้ไม่ไก่ชวนมันเนี่ยไปทางนี้นะ ไม่ชวนเนี่ย นอกจากจัดมาชวนเนาะ
First blood.
เก็บไม่แหวะไง
อืมมันไม่เอาไปเดียวมันไม่เอาไม่เดียว เอาไอ้จัดชวนแน่ไอ้จัดผู้หญิงลองมาถึงไหนไอ้ร่างกับเพื่อน ไม่กับเพื่อนไปกับเพื่อนแน่
Double kill.
Double kill.
ทุกคนบ๊ายบาย